เกมในตำนาน Zone4 และเพื่อนก็อยู่กับเลเวลหนึ่งที่เทพทรูที่สุดในเซิร์ฟมี 20 ล้าน cash เกมนี้ผมเคยเล่นล่าสุดเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วสมัยยังเป็นเด็กหัวเกรียนนั่งเล่นอยู่ในร้านเกม พี่ครับพี่ครับขอแลกทรูนะครับ50 บาท ตอนนี้โตเป็นควายแล้วครับ ขออนุญาตเป็นเทพทรู เฮ้ย อะไรอะอิโซเกเปิดกาชาได้รับ Lion Back เดี๋ยวเราไปเปิดกันแบบยับยับตอนนี้เกม Zone4 เพิ่งกลับมาเปิดเซิร์ฟใหม่วันแรกเลยครับ ที่ผมเล่นนะตอนนี้อยู่คือตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่เซิร์ฟเปิดเลยครับ ดูจากประชากรชาวเมืองชาวนักสู้ทั้งหลายได้เลยครับเลเวลจะอยู่ที่กันประมาณ 1 2 3 4 กันอยู่เลยนะ เฮ้ยเกลือจัดแสดงว่าไอ้หนุ่มคนนี้มันเกลือเว้ยไม่ได้เลยเลย นั่นแหละ เราต้องเปิดกาชาข้างๆเขา เพื่อ boost ดวงของเรา ทฤษฎีนี้เกี่ยวไหมไม่รู้นะครับ อยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลล้วนๆและนี่ก็คือกาชาที่เราจะเปิดครับผม mini egg สุ่มไข่ครับทุกคน ฟองละ 600 cash ฟองหนึ่งประมาณ 6 บาท เราจะซัดกันกี่ฟองดีครับทุกคน จิ้มเลย เฮ้ย ซื้อทีละ 50 ฟองเหรอ จัดไปครับทุกคน 1,000 ฟอง ซื้อเลยช้อปปิ้งสักครู่ ซัดมาแล้ว 1,000 ฟอง cash เพิ่งแหว่งไปไม่ถึงล้านแทบทรูของจริง โอ้โห เซิร์ฟแน่นมากนะ นี่ขนาดเกมเพิ่งเปิดได้ไม่กี่นาทีนะครับ เซิร์ฟเต็ม ไปเซิร์ฟที่2เซิร์ฟที่ดวงดีที่สุดของกายหงิดแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอแนะนำเกม Zone4 สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยเล่นเกม Zone4 ก่อนนะครับ เป็นเกมแนวต่อสู้ครับทุกคนแบบต่อยเตะเตะศิลปะการต่อสู้ครับผม ซึ่งจะเปลี่ยนอาชีพไปตอนเลเวล10 เฮ้ยไอ้นี่เลเวล10ไวมากเกมเพิ่งเปิดรีบจังวะพี่ เราจะมาเปลี่ยนกับเจ้าหมอนี่ได้เลย โดยตอนนี้จะมีทั้งหมด 8 อาชีพครับทุกคนเทควันโดมวยสากลมวยไทยคาโปเอล่ายูโดมวยปั้มฮับกิโดแซมโบซึ่งผมก็คิดไว้แล้วครับว่าผมจะเล่นเป็น มวยไทยครับผม skill แม่โคตรเท่ดูครับหนุมานหักด่านป้อง เด็ดปีกปักษาโป๊ะปะปะเตะ แล้วก็จวบว่านอนข้ามห้วย เข่าเข้าที่หน้า จงอางพิชิตเหยื่อโอ้ดูชื่อท่าแต่ละอันโคตรเท่ฤาษีบทยาโอ้โหเตะยางแตก คุณเข้าไรน้ำใจ ขวาตายสายสลบวายุอัสดกวัวปังแล้วผมก็เล่นเป็นตัวละครหญิงนะครับ เพราะมันเป็นความแบบสะใจอะครับ ตัวเล็กนิดเดียว แต่ของโหดตีบวกเยอะเตะทีเดียวผู้ชายตัวใหญ่ไส้แตกสะใจจัดโอเค ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะไปหมุนไข่กันมาขอดูดวงมึงหน่อยไข่ 1,000 ลูกของเราทำการฟักได้ฟองแรกได้ของเช่าเนี่ยคือเกลือนะครับทุกคนของเช่า 7 วันเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ มันเปิดได้ทีละฟองเหรอมันเปิดทีละพันลูกไม่ได้เหรอได้เงิน 30,000 เซนครับผมเงินในเกมหน้านี้เปิดได้ทีละฟองทุกคนโอเคกูเปิดยาวๆแบบนี้กดรัวๆเลยครับได้แล้วมั้งวะเนี่ยดูของตรงซ้ายล่างได้มาดูกันครับว่าผมจะได้ของถาวรสักชิ้นหรือเปล่ารำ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 ว้าวเรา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  แค่เปิดไป30กว่าใบก็เหนื่อยแล้วไปเราเปิดแบบรวดเร็วเลยทุกคน เฮ้ย ผมได้ของถาวรแล้วทุกคนนี่กระเป๋าตุ๊กตาแมวสีดำถาวรเลยถาวรเลยสวัสดีครับกายหงิด FC ตัวจริงไหมเติมไปเท่าไหร่เฮ้ยพวกนายมาดูดดวงผมปะเนี่ยสวัสดีครับเปิดต่อยาวๆ ระหว่างทางได้ที่ขุดแบบ2หัวมา3อันเราลองเปิดมาขุดกันบ้างดีกว่าทุกคนนี่ขุดเลยโอ้ยเสียงขุดเต็มหูไปครับ เหมือนผมจะได้ของถาวรละนี่หมวกโครงกระดูกของนรกโบราณสานฝันวัยเด็กจัดสานฝันวัยเด็กจริง <laughs> กูเปิดรัวเอาให้หมดทีเดียวพันลูกนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนใกล้ครบพันฟองแล้วครับ5ลูกสุดท้าย โอเคหมดและนี่คือของที่ผมได้มาทั้งหมดครับได้ของถาวร5ชิ้นครับผมกระเป๋าสิงโต2ใบเปิดเลยครับเราต้องมาลุ้นด้วยนะผมได้ของตัวอะไรถ้าไม่ได้ของตัวละครตัวเองก็จะใส่ไม่ได้ครับทุกคนเปิดให้หมดอันนี้แมวดำครับใบที่2แล้วก็หมวกเหล็กเรียบร้อยได้ของตัวละครเซล่าที่ผมเล่นบ้างไหมไม่ได้เลยครับผมน้องๆได้ของตัวจูนี่เด็กผู้ชายและหมวกเหล็กล่ะของเร เอ้าขุดจน level up <laughs> ขุดก็ได้เปิดด้วยนะครับไม่ต้องไปเก็บเวลกระเป๋าแมวของนิกกี้กับจูนี่กระเป๋าสิงโตของเลกับป้าโอ้ไม่มีของสาวน้อยเซล่าเลยนี่เฮ้ยจะเปิดพันฟองได้เงินเกือบ 20M เลยว่ะเปิดมาได้อย่างสวยงามนะครับการหมุนไข่ของเราเกลืออย่างมหาศาลเดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บเลเวลให้เลเวล10หลังจากนั้นเราจะไปเปลี่ยนอาชีพแล้วก็เข้าไปแม่ไม้มวยไทยกับผู้เล่นคนอื่นกันแล้วเจอกันตอนเวล10เลเวล10แล้วครับเราสามารถเปลี่ยนการ์ดได้แล้วถึงเวลาเลือกสายกุนขแม่เตรียมโดนศอกอาบยาพิษกายหงิดแน่สายผมอย่างที่บอกครับจะเลือกได้4สายเทควันโด boxing มวยไทยคาโปเอล่าแน่นอนอยู่แล้วครับกุนขแม่ เปลี่ยนอาชีพเลยเหมือนจะต้องล้มไอ้นี่เพื่อเปลี่ยนอาชีพนะครับง่ายมาก แต่กูโดนเปิดก่อนละ ไม่ตาย อ๋อมันต่อยทีละ3หมัดจนมันตายได้นี่หว่า easy จัด <laughs> โอเคเปลี่ยนเป็นมวยไทยสำเร็จแล้วครับและสิ่งที่เราจะไปทำกันต่อไปก็คือตีบวกครับทุกคนเราจะไปตีบวก skill กันตอนนี้ผมจะซื้อได้แค่ skill มวยไทยเวล10นะครับเพราะว่าเรายังเวล10อยู่ซื้อเลยครับวายุอัสดงแล้วเราก็ทำการสวมใส่และไปตีบวกกันเลยลุยและนี่ก็คือหน้าตีบวก skill นี่คือสิ่งที่หัวร้อนที่สุดในการเล่น Zone4 เลยครับทุกคนตีบวก skill ขึ้นชื่อว่าตีบวกชิบหายหมดเกมนี้จะสุดอยู่ที่บวก10นะครับทุกคนด้วยตั๋วสุ่มพันกว่าใบของผมผมอยากได้แค่บวก9พอโลภไว้วะอย่างน้อยก็บวก8อะซัดบวก1ขึ้นไปก่อนเลย เปิดดีเปิดดีหรือว่าบวก1มันติด 100% วะ <laughs> การที่บวก skill ทำให้ตีแรงขึ้นนะครับผมมาบวก2แล้วครับผมซัดไปบวก3กันต่อตึง เอาเว้ยเว้ยพอบวก4เป็นต้นไปจะมีความพิเศษแหละครับทุกคนเวลาต่อยเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์แสง skill ออกมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโคตรเท่แล้วกูก็แตกเลยได้ไงล่ะอดเท่ไปนะน้องกลับไปบวก3ครับเวลาแตกก็จะลดด้วยนะครับผม comeback บวก3ทะยานบวก4 เดี๋ยว อันนี้ผมหวังบวก9แต่แค่ขึ้นบวก4มึงยังขึ้นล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 งงี้เหรอวะเฮ้ยมาแล้วบวก4ครับผม บวก5เลย ฮึบ มา6ครับ6 6บวก6บวก6เฮ้ยไก่มันมาว่ะบวก7ทุกคนเอาไปหมด
นะโม
7โอ้ย ไม่เป็นไรมันเพิ่งเริ่มต้นยังเหลืออีกพันกว่าใบ6 6ตีไปตีมากลับมาอยู่ที่เดิมอย่าบอกนะบวก3 very good นั่นแหละครับเพื่อนๆคิดดูเมื่อสมัย10กว่าปีก่อนผมยังมอต้นอยู่วันๆตีบวกแบบเนี้ยขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงตัวกูไม่เก่งขึ้นสักทีวันนี้กูมาเอาคืนแล้วจะเอาบวกอย่างต่ำๆเลย8มาเราจะซัดไปยาวๆนะครับผม แล้วก็กลับมาบวก3ใหม่เจอกันบวก6แล้วค่อยมาลุ้นกัน6แล้วครับมาลุ้นขึ้น7กันครับทุกคนซึ่งเวลาขึ้นบวก7เนี่ยมันจะพิเศษไปอีกครับต่อยติดแสงเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือต่อยสีส้มแล้วตอนนี้ก็ต่อยสีส้มแล้ว skill เนี้ยเอ้ย มาบวก7สักที7 7 7 7ไอ้แม่5 6 5 6 4 3 5 6 4 4 4 3 3 5 6 4 5 4 5 7เราไม่ต้อง7 7 7 7 7 7คราวนี้ต้อง7แล้วนะมัน6มาหลายทีแล้วจะ10รอบแล้วบวก7มาแล้วครับทุกคนวายโยสนองบวก7บวก8เลยป้าทุกคน บวก8นี่ก็จะพิเศษขึ้นมาอีกต่อยเป็นสีแดงแดงเลือดหมูถ้าผมจะไม่ผิดอ่ะสีจะแบบจี๊ดขึ้น เป็นไงทุกคนต่อยเลือดหมูอย่างไกลอีกเลือดหมูไหม แต่มันยังกลับมาบวก7ให้ผมขึ้นไป8เลย8ยากจังวะ มีเวลาทั้งวันวันนี้ผมว่า1,400กว่าใบชิบหายแล้ว เฮ้ยกลับมา7แล้วทุกคน8ให้กูหน่อยเถอะ8 8 8 8โอ้ย กลับมา7อีกครั้งแล้วแล้วเพื่อนๆดูครับพอบวกยิ่งเยอะเนี่ย damage ยิ่งขึ้นเยอะนะขึ้นบวก8นี่ damage เพิ่ม 20% เลยนะ8โอ้ยแม่งยากจริงบวก8กลับมา7ลูกพ่อ รอบนี้8 8 8บวก8บวก8ปะโชกลับมา7รอบที่ไหนแล้วไม่รู้ครับมึงต้อง8ให้กูสักทีได้แล้ว8 8ว้าวบวกไปบวกมาเหลือบวก3ปรบมือครับทุกคน Very good 7 7 7 7 7บวกที่บอกไม่ให้เตรียมตั้งตัว8 8 8 8 8เลย เยอะ ขึ้นบวก8ให้กูหน่อย ไอ้ จัดกูไม่ไหวแล้วนะขออนุญาตเปิดสูตรลับซื้อ skill มาเลยผมซื้อ skill เดิมเพิ่มมา5 skill นะครับผมมาทำให้มันบวก7ทุก skill แล้วมากดขึ้นบวก8ทีละ skill ป้อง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 มันต้องติดสักอัน มั้งบวก7ทุก skill แล้วครับทุกคนถ้าเกิดเราตีบวก skill ละทีต้องมีสักอันที่มันบวก8ใช่ไหมครับทุกคนใช่สิวะอันแรกมาเลยครับวายุสดงบวก8จบเลยไหมไม่จบครับผมลงไปบวก6กัน skill ที่2ซัดมาต่อตีทีละอันต้องติดสักอันเชื่อผมเชื่อผมเชื่อไหม เริ่มทรงไม่ดีแล้วนะครับ skill ที่3บวก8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 ชิบหายแล้วครึ่งทางแล้วครับทุกคนมึงจะไม่ติดสักอันเลยจริงเหรอวะเนี่ย8 8 8 2 skill สุดท้าย โอ้ชิบหายชิบหายจริงชิบหาย6 skill ไม่ได้สักอันเลยบวก8ขึ้นไม่ได้สักอันเลยขึ้นไม่ได้สักอันเลย Very good round two ตีขึ้นบวก8รอบที่2รอบนี้ไม่ติดอีกกูเลิก ได้ แล้วมึงล่ะติดไหม กลับมาบวก6อย่างรวดเร็วทันใจครับพี่น้อง และก็ยังคงบวก6อย่างต่อเนื่อง6อีกแล้วกูท้อ ทำไมขึ้นบวก8มันยากอย่างงี้ไม่ติดเลยไม่ติดเลย ไม่ติดสัก skill เลย พอกันทีครับทุกคนพอกันทีความอดทนผมมันหมดแล้วครับทุกคนจะใช้กันแตกแทนแล้วครับสิ่งนี้มันมีค่ามากเวลาที่เราตีแตกเนี่ยบวกของเราจะไม่ลดจะอยู่ที่เดิมจะทำให้เราไม่ต้องไปสู่หลุมนรกขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลงแต่เรามีเพียงแค่18ใบเท่านั้น ซัดเลย ยังคงบวก7แล้วเขาจะยัง7อยู่ไหมทุกคนเขายังมั่นใจกับเลข7ของเขาอยู่3ใบแล้วนะครับ ก็ยังไม่ยอมที่จะขึ้นบวก8ครับผม4ใบแล้วครับ4ใบแล้วยังคงยืนยันที่บวก7ครับผมสำหรับวายุอัสดง skill นี้มันไม่รู้จักเลข8ครับพี่น้องเฮ้ย5แล้ว6แล้วเนี่ย โอ้ my god ถ้า18ใบไม่ขึ้นบวก8นี่ผมไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไรแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้ก็10ใบแล้วครับ <gasps> 10ใบสุดท้าย กายหงิดได้เหม่อไปแล้วครับ ติดสักทีกูนึกว่ากันติดกันแตก8ใบสุดท้ายจะขึ้นบวก9โคตรยากแค่บวก8ผมจะทรมานขนาดนี้แต่ดูครับถ้าเกิดเราขึ้นบวก9ได้เนี่ย damage ขึ้นมาเป็น 27% เลยนะและเอฟเฟกต์การต่อยเนี่ยจะเป็นสีม่วงๆชมพูชมพูโคตรสวยขอสัมผัสสักครั้งได้ไหมจ๊ะ ไม่ได้จ้า7ทีทุกคนไม่ขึ้นอีก6ครั้งไม่ขึ้นอีก5ทีมันก็ยังไม่ขึ้น4สุดท้าย ความหวังกายหงิดเริ่ม เลือนหายไปแล้วก็3ทีสุดท้ายครับทุกคนบวก9ของกายหงิดคงเป็นแค่ฝันไปเพราะแม่งไม่ติดเลยเนี่ยมีแต่เบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเพลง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 แล้วก็ทีสุดท้ายก็ เพล งคำนี้ได้ทุกยุคสมัยอยากรวยให้ค้าขายอยากชิบหายให้ตีบวก ชิบหายจากการตีบวกมาแล้วเรามาระบำแม่ไม้มวยไทยใน PP กันบ้างดีกว่าเพื่อนๆแม้ว่าเราจะเป็นเทพทูก็ไม่ได้โกงมากนะครับดู status ครับเพิ่มขึ้นมาแค่50ประมาณ 10% เท่านั้นครับผมก็ดีแล้วครับจะได้ไม่เหลื่อมล้ำกับสายฟรีมากเกินไปแต่ skill เราก็จะตึงหน่อยเพราะบวก8จะแรงขึ้น 20% สังเวียนเริ่มต้นขึ้นแล้วครับไม่ได้เล่นไป10 ปี combo ไม่เป็นแล้วนะแต่ไม่ใช่ปัญหาเราจะเข้าไปว่ายน้ำมั่วๆรำอย่างเดียวดู skill บวก8ที่เราเพิ่งบวกมากูรำเลยครับโอ้โหแสงสีส้มสวยงามมาลังตามากซัดอีกทีนึงมาดิน้องลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาพี่เบิ้มพันไม้ยูจินโล่เหรอมึงอะฮะลุกมาอีกลุกมาอีก อุ้ยอุ้ยอะไรอะไรอะไรไอ้หนุ่มไอ้นายหนุ่มขออนุญาตหลบไปที่เต้า ไปไหนไปไหนไปไหน คุณเขาไรน้ำใจทีเดียวหลังแห่ครับผมหลังดอก ยังไงเราอะยังไงเราอะขอเตะเข้ามุมเลยน้อง มาเด้คุณเข่าไรน้ำใจไปทีนึงต่อไปสองอับยาพิษของกายหงิดแล้วก็วายุอัสดงเขาที่หน้าคิวยัดรูเฮ้ยไอ้นี่เอฟเคออกไอ้ไม่รอช้ายัดรูแล้วครับผมเอาไอ้ออกเลยเจ้าพลังคิวบวก8ออกเลย อุ้ยอุ้ยอะไรอะไรครับผมแล้วกายหงิดก็รับเขาที่หลังแล้วครับผม KO ไปอีกแล้วเก็บไป2-0แล้วครับเก็บของซะหน่อยเก็บเยอะแต่ลืมใช้ความระเบิดไปแล้วมึงมาดิครับผมพันไม้ยูจิโร่คุงพันไม้ยูจิโร่คุงคารับของสมศักดิ์วายุอัสดงไม่ตายไม่ตาย อะไรครับผมวายุอัสดง triple kill แล้ว มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนสวนโดนสวนเพื่อนเรา ultimate skill ช่วยเราครับผมไอ้ท่า ulti นี่เหมือนจะทีเดียวตายเลยนะ วายุอัสดงหูตบบ้องหูโคตรเกินโคตรเกิน อุ้ยมันสอกอับยาพิษก็ยังติดพิษ ตายเนี่ยกู มาเด้สวยเพื่อนเราเข้ามาช่วยเพื่อนสวยจัดกูโดนบีบอยเตะตาย ลุกขึ้นมาครับผมลุกขึ้นมาแล้วก็รับเข้าที่หน้าเฮ้ยเราทีมมาทีมมาทีมมาเพื่อนทีม โขกหัวตายไหมไม่ตายเหรอที จับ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 ผมมันหนีว่ะงั้นต้องคุณเข่าอะไรน้ำใจปิดงานแล้วป่ะคุณเข่าไอ้โดนอะไรตายป่ะน่ะ มาดิพันไม้ยูจิโร่คุงพันไม้ยูจิโร่คุงคุณเข่าอะไรน้ำใจสอกเข้าไปหนึ่งที สอกอับยับพิษกายหงิดคิวไม่โดน คุณเข่าอุ้ยขยันหมุนนะมึงไปไหนจ๊ะคุณเข่าอะไรน้ำใจ ใครลุกขึ้นมาโดนอีกไอ้นี่มีอันติครับผม นวดแป้งของอาจารย์สมศักดิ์ต่อไปท่าต้องห้ามของอาจารย์สมศักดิ์ครับผม เจาะยางแล้วก็วายุอัสดงครับผมเข้ามาต้องห้ามมาเด้ อุ้ยอะไรครับผมอะไรจ๊ะน้องสาว KO ครับผมระเบิดตัวเองครับมีคนต่อเวลาการหงิดซัดเข้ามุมนี่น่าจะนัว อุ้ยตบบ้องหูเพื่อนหัวมึงตบบ้องหูเพื่อนหัวหันมายูจิโร่คุง เอ้ยการหงิดทำอะไรไม่รู้ต่อยหน้ามันเอ้ยมันอยู่เต็มเลยมันอยู่เต็มเลยแย่แล้วมันจะลุกกูไอ้เพื่อนช่วยสวย การหงิดตัดจอดให้นี่ดีครับผมด้วยคุณเข่าไรน้ำใจยังไงยังไงเราเพิ่งตัดแค่หนึ่งเองเอ้ยเราได้ item ดูดเลือดมา item ดูดเลือดก็คุณเข่าไรน้ำใจไม่ได้หงิดไม่ combo ว่า combo ไม่เป็นยังไงล่ะโอ้โหโดนป้องเหน่งมึนเลย ตายครับผม เกิดให้ไวเลยเกิดให้ไวเลย ความหลุดไปแล้วอุ้ยเกิดมาโดน ulti อีกไม่เป็นไรเราต้อง ulti เขาบ้างอะไรทุกคน หนุมานหักศอกโป้งทีเดียวแตกไอ้สัสเด้ ลุกมาหายูจิโร่หันมายูจิโร่แล้วคิวบวกแปะเตะเข้าที่หน้าจบเกมครับผมเราได้ MVP ด้วย you win ก็มาดิครับ ว้าว MVP กายหงิด อิ่มหมัดอิ่มตีแล้วขออนุญาตไปตกปลาอยู่ริมตลิ่ง โอ้เย่สำหรับเกม Zone4 นะครับเพื่อนๆเป็นเกมที่มีมานานกว่า 10 ปีแล้ว แต่เพิ่งเปิดให้บริการเมื่อวันที่ 3 หรือก็คือเมื่อวานนั่นเอง สามารถเล่นได้บน PC เท่านั้นถ้าเพื่อนสนใจเดี๋ยวกายแปะลิงก์ Download เกมไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ เข้ามาส่องอาบยาพิษเข้าที่หน้ากันได้เลยครับ วันนี้กายหงิดขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนมากครับที่มารับชมกันจนถึงตรงนี้เลยถ้าเพื่อนชอบฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งป๊อกๆให้กายหงิด Channel ด้วยแล้วเจอกันครับขอบคุณครับทุกคน